กลับมาพบกับคนดังนั่งเคลียร์กับหญิงแย้ในช่วงต่อไปนะคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้เคลียร์กันไปแล้วเธอไม่ได้ติดไม่ได้เสพติดการทำศัลยกรรมแต่เธอจะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นลมนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าไม่เสพติดค่ะตรงไหนก็แก้ไขกันไป เมคอัพบ้างสกอตเทปบ้างโบท็อกบ้างเอาไม่อยู่ก็ไปลงมีดลงหมอขึ้นเขียงก็ไปเลยในที่สุดก็ต้องสวยจนได้เธอเชื่อของเธอแบบนั้นนะคุณผู้ชมอ่ะเบรกนี้เราคงต้องเคลียร์นะคะ หลังจากที่เธอทำศัลยกรรมโชคดีมีวาสนาชาติที่แล้วไม่รู้ทำบุญอะไรใส่ไข่เน่ามาหรือเปล่าถึงได้ทำบุญแล้วก็เกิดมาหน้าเยินได้ขนาดนั้นโชคดีทำบุญในภพนี้เจอหมอดีนะคะก็เลยหน้าตาสวย แต่พอสวยเสร็จมีบุญมีวาสนาเธอก็ยี้กำพืชเดิมของเธอ มีคนถามเธอถึงเรื่องการทำงานพริตตี้เธอก็รีบตอบแบบเชิดเชิดสวยจริงอะไรจริงว่า แย้ไม่ได้รับงานพริตตี้แล้วนะคะ ประมาณว่าดูถูกดูแคลนอาชีพเดิมซึ่งเป็นกำพืชของเธอทำไมเธอถึงต้องทำอย่างนั้นในเมื่อฉันเองฉันก็เป็นอดีตพริตตี้เก่าเดียนก็เคยอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะคะแต่งตัวสวยแล้วก็ยืนแอนอยู่กับข้างๆรถรถคูโบต้าไถดินตักดินแบบนั้นนะคะเดียนก็เคยยืนมาอาชีพพริตตี้มันน่าเกลียดตรงไหนยะ
ใจเย็นๆนะ <laughs> คือยะไม่เคยดูถูกอาชีพพริตตี้เลย ซ้ำยังเขียนหนังสือว่าฉันคือพริตตี้มืออาชีพอีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ายะจะไม่ได้ทำอาชีพพริตตี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เหตุผลที่อาจจะบอกว่าเออไม่ได้ทำพริตตี้แล้ว เนื่องจากว่าจะได้ organizer นะคะ หรือว่าทางทีมงานจะได้รู้ว่าควรจะสัมภาษณ์แย้เรื่องอะไรบ้าง อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นมี organizer โทรมาอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเออน้องรับงานเท่านี้เท่านี้ไหมทำวันนี้กี่โมงถึงกี่โมงเป็นพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่าเนี่ยไม่ได้รับงานพริตตี้แล้ว ดังนั้นถ้าถ้าถ้าอ่าจะได้ไม่เสียเวลาเขาโทรมาหาเราไงเออ
และถ้าเกิดมันมีเวลาว่างแล้วหนูก็ไม่ได้ทำอะไรทำไมการไปยืนเป็นพริตตี้มันตากหน้ามากเลยไงมันไม่เหมาะกับความสวยของเธอหรอ
จริงๆแล้วพริตตี้สวยกว่าแยเยอะมากนะคะ แล้วก็พริตตี้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะ แต่ว่าที่สาเหตุที่แยไม่ได้ไม่ได้กลับไปทำอาชีพพริตตี้แล้ว เพราะว่าแยต้องตั้งใจเรียนหนังสือด้วย เพราะตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่
เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานงานปัจจุบันคือแน่นมากอยู่แล้วอะค่ะ อย่างแค่สัมภาษณ์ข่าวคุณบี้ก็อาทิตย์หนึ่งก็หลายวันแล้วอะค่ะ
เดียนคลื่นไส้ค่ะ <laughs> วกไปวนมาก็ข่าวนี้นะคะขายตัวเองคงอีกสักหลายปีเลยนะคะคงต้องถามต่อหรือว่างานพริตตี้มันได้เงินน้อยกับการไปโชว์ตัวคะแล้วก็ไปนั่งแก้ข่าวเรื่องนักร้องคุณบูบี้เนี่ยมันได้เงินดีกว่าการเป็นพริตตี้ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆตรงตรงนั้นตรงนั้นมันก็มันก็มันก็ถูกต้องแต่ว่าแต่ว่าแยแยไม่ได้ไม่ได้อะไรกับเรื่องเงินนักค่ะ
ค่ะถูกต้อง ค่ะ
เออก็คือรู้รู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเรามีความสุขกับการทำอะไรเราก็ทำตรงนั้นพูดตรงว่างานพริตตี้เป็นงานที่เหนื่อยนะคะเพราะพริตตี้เนี่ยต้องไปยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นตามเวลางานอะไรต่างๆที่ที่เขาเห็นกันอย่างมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยตื่นหกโมงเช้าแต่งหน้าทำผมเสร็จสิบโมงสิบโมงปึ้งขึ้นไปบนฮอกว่าจะทำงานกว่าจะยืนขาแข็งเสร็จตืดยันทุ่มสองทุ่มสามทุ่มใครคิดว่างานพริตตี้เนี่ยง่ายสบายนี่ไม่จริงเลยนะคะต้องยืนบนส้นสูงด้วย
ยืนบนส้นสูงด้วย
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วคุณไม่ได้ดูถูกว่าพริตตี้เป็นสิ่งซึ่งไม่ใช่อาชีพที่ไม่ดี
ไม่เลยค่ะพริตตี้สำหรับแย้นะคะอาชีพพริตตี้คือคือบันไดก้าวใหญ่ในชีวิตของแย้นะคะสอนอะไรแย้เยอะแยะเลยหลายอย่าง
ยอมรับไหมคะศัลยกรรมเที่ยวนี้อัปเกรดตัวเองทำให้ค่าตัวตัวเองแพงขึ้นเยอะเลย
ก็ <laughs> ค่าตัวแพง
อ๋อแน่นอนสิคะไปไหนฟรีๆไม่มีหรอกค่ะเดียนเดินไปไหนหน่อยเดียนก็ยังต้องขอเก็บสตางค์เพราะเดียนไม่ใช่มีปีกงอกแล้วบินไปนะคะเดียนต้องขับรถค่ะมีค่าน้ำมันสิคะ
<laughs> ก็มีมีค่าน้ำมันบ้างนะคะแต่ว่า มันก็ไม่ อัพหน้ามา
เดี๋ยวนี้รับโชว์ตัวครั้งหนึ่งประมาณกี่หมื่นคะ โดยทั่วไปอะค่ะงานทึกงานดีอะค่ะไม่ใช่พริตตี้ค่ะไม่เหนื่อยค่ะแวบๆกลับ
จริงๆไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีโชว์ตัวหรอกค่ะส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายแบบถ่ายโฆษณามากกว่า
ประมาณว่าถ่ายแบบเท่าไหร่คะถ้าถ่ายคู่กับแก้วใบนี้ค่ะถือแก้วแล้วก็ไหนหนูลองทำท่าถือแก้วให้ดูหน่อยได้ไหมคะเพราะหนูโพสเก่งมากเลย
ค่ะ
นะหนูลองทำท่าสิคะถือถือแก้ว โอ้โหแม่เจ้าปากมานะคะเดียนจ่ายแล้วค่ะเท่าไหร่เท่ากันนะคะนะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนจะหกหน่อยสิคะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะเดียนเชื่อแล้วค่ะว่าคุณต้องได้เงินดีมากเลยอย่างนี้ค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ประมาณสักถ้าเป็นถ้าเป็นแก้วน้ำเนี่ยคู่อาจจะเราเราก็ลองนึกดูก่อนว่าเอ๊ะเราจะมีแก้วน้ำเจ้าอื่นมาจ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์ไหมถ้าดูแล้วอุชาตินี้ไม่มีชัวร์เราก็คิดไม่ต้องแพงห้าหมื่นอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ต้องแพงนะคะห้าหมื่น
เออ ใช่แล้วไม่คือเราเรา
เดียนเหวี่ยงกระทะเหวี่ยงตะหลิวแทบตายห้าพันค่ะเพราะว่าเดียนไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อเพิ่งจะทราบนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่คือตอนนี้มีสื่อใหม่นะคะเป็นสื่อทางโซเชียลมีเดียก็คือพวก Socialcam Instagram ซึ่งสื่อพวกนั้นมีอิทธิพลมาก
ว้ายหนูเป็นนางแบบใน Camfrog เหรอคะ
มันไม่เหมือนกัน
หนูโชว์ปอใน Camfrog เหรอ
ไม่ยังไม่ได้เล่น Camfrog ค่ะคืออันนี้มันเป็น Socialcam โซเชียล Socialcam ก็คืออ่าอาจารย์รู้จัก
เหรอคะ
Instagram ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่โง่ค่ะรู้จักค่ะเดียนมีค่ะโทรศัพท์แบบทันสมัยค่ะ
โอเคก็คือ Instagram เนี่ยเราจะนำเสนอในรูปแบบของภาพนิ่งส่วน
ค่ะ
Socialcam เนี่ยจะเป็นวิดีโอนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถจะ present อะไรหลายๆอย่างได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะสมมติว่าวันนี้หญิงแย้สอน สอนเขียนคิ้วแย้ก็จะไปโพสต์ใน Socialcam ว่าอ่ะขั้นแรกทำอย่างนี้นะคะนู่นนี่นั่นใช้อะไรบ้างที่โกนที่โกนสามสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือแย้ก็เลยเอาจริงนะคะตอนทุกทุกวันนี้ก็อาจจะดังมาจากตรงจุดนี้ด้วย
ค่ะและในข่าวที่ว่ามีพิธีกรหญิงชื่อดังอยู่สองท่านนะคะเขาก็สัมพงสัมภาษณ์แล้วก็พูดพาดพิงเหมือนประมาณว่าดูถูกอาชีพพริตตี้ในฐานะที่เธอเป็นอดีตพริตตี้นะคะหรือพริตตี้ตัวแม่มาเก่ามีความเห็นยังไงคะ
นะคะ อืม ค่ะ เอ่อคือแย้ได้ดูรายการนี้แล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าพี่คุณคุณอ้นกับคุณนุ้ยเขาก็สนุกสนานในการเล่าข่าวอะไรอย่างนี้ซึ่งแย้เข้าใจเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเพียงแต่ว่าเขาอยากให้รายการของเขาออกมาสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนดูหัวเราะกันอย่างคนในคนในสตูก็คงจะหัวเราะกันอะไรอย่างนี้ที่เลียนแบบกันนะคะแต่ว่าเอ่อ
อืม
ถามว่าถามว่าถ้าถ้าเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่คือแย้เนี่ยจะเป็นคนไม่โกรธใครเลยอะอาจารย์อาจารย์ด่าแย้มาสารพัดเลยนะคะหนูก็
ว้ายฉันยังไม่ได้ด่าเธอเลยนะคะนี่ฉันพูดแบบปกตินะย่าหญิงแย้
นี่ปกติแล้วนะคะโอเค
ปกติสิคุณ
ค่ะ
อ๋อ
ก็แย้ก็ไม่โกรธอะคือแย้เป็นคนไม่ไม่โกรธใครเลยอะไม่คือเป็นคนเป็นคนเขาเรียกอะไรอะ สุขภาพจิตดีอะค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยโกรธแต่ว่าแย้เนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ของบรรดาพริตตี้ซึ่งเขาค่อนข้างจะซีเรียสกันมากว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาล้อเลียนมาอะไรอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วพริตตี้ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่มีสำเนียงสำนวนในการพูดขนาดนั้นนะคะแล้วก็เขาออกออกจะ
ค่ะ
over acting ไปนิดนึง
เขาก็พยายามทำให้ดูเพราะบางทีพริตตี้ก็พยายามเรียกความสนใจมันจะมีพริตตี้ในประเทศไทยสักกี่คนล่ะคะที่มือโปรมืออาชีพแล้วก็สวยอย่างของเธอตลอดบางคนเขาไม่ได้สวยจริงอะไรจริงเขาก็พยายามจะ
ทำให้ดู
act art ให้มันดูออกมามันสวยและดูขายได้อันนี้ก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลห้ามเลียนแบบเอาเป็นว่าสำหรับหญิงแย้นะคะก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นเจตนาในการล้อเลียนหรือดูถูกดูแคลนอาชีพใช่ไหมคะหญิงแย้ก็เลยไม่โกรธแค้นอะไรเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะแต่ว่าสำหรับพริตตี้คนอื่นๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนดูถูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งคำถามได้ไหมคะบรรดาพวกพริตตี้เนี่ยทำไมถึงต้องตกเป็นเหยื่อพวกศัลยกรรมคะเพราะประมาณว่าถ้าจะเข้ามาสู่วงการพริตตี้แล้วไม่ทำศัลยกรรมเนี่ยดูเหมือนมันเข้ามาไม่ได้แสดงว่าพวกพริตตี้ต้องมีใบหน้า fake เหรอคะ
พริตตี้หลายคนที่ยารู้จักนะคะสวยมากและไม่ผ่านการทำศัลยกรรมอะไรเลยก็มีเยอะด้วยนะคะ
แสดงว่าไม่ต้องทำศัลยกรรมแต่มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมของในอาชีพนี้นะคะว่าต้องมายืนทำตัวให้ผอมมากแล้วก็ต้องมายืนหน้าอกต้องตุ้มเอวต้องคอดจมูกต้องมาก่อนเพราะยืนอยู่ไกลมากอีกสิบกว่าเมตรเท้าอยู่กับรถคันละสิบล้านจะต้องดูเด่นมากประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
คือ <laughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะคือตาตาจะไม่มองบนนะคะตาจะจิก
อ๋อเหรอคะไม่ใช่ปะอ๋อ อ๋อจิก
ให้โอกาสอีกรอบงั้นพอดีกว่าค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
<laughs>
อ่ะถ้าเป็นเธอจะทำยังไงคะอ่ะไหนดูแบบของเธอสิแบบที่ดีอะอยาก
อย่างนี้ค่ะ
ทำหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยนะคะดี ก็ไม่ได้ต่างจากฉันสักเท่าไหร่เลยนะคะ action ของเธอ
เออใกล้เคียงกัน
นะคะพริตตี้เขาต้องมีแค่ action แต่ทำไมทุกคนเหมือนประมาณว่าเป็นอย่างนี้หมด ต้องบอกอาจารย์ค่ะ เพราะอาจารย์เห็นว่าร้อยคนเดินเข้ามาอาจารย์ว่าต้อง เก้าสิบ คน up ที่ต้องทำไม่ฉะนั้นเป็นพริตตี้ไม่ได้ เพราะการที่หน้าธรรมดาต่อให้หวานแค่ไหน ถ่ายรูปไม่ขึ้น ขอยืนยัน ถ้าไม่ไป ปะจมูกมาไม่เก็บคางออกไม่เฉดสุดฤทธิ์ผมต้องขึ้นมาเป็นคบเพลิง ไม่งั้นมันไม่เด่น
คบเพลิง
มันต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
คือคืออาชีพพริตตี้บางทีเนี่ยถ้าถ้าเอาเอาเอาเรื่องศัลยกรรมก่อนถ้าเรื่องถ้าเรื่องศัลยกรรมเนี่ยไม่ทุกคนนะคะระยะบอกตรงๆเลยว่าทุกอาชีพตอนนี้มีอันอย่างในออฟฟิศของของคนที่อาจจะดูรายการอยู่นะคะก็คงจะมีคนในออฟฟิศที่ทำศัลยกรรมบ้างนะคะก็เหมือนกับอาชีพพริตตี้เพียงแต่ว่าอาชีพพริตตี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้หน้าตาใช้รูปร่างเป็นหลักดังนั้นการดูแลรูปร่างจึงสำคัญแล้วก็การพัฒนาความสวยความงามบนใบหน้าก็สำคัญด้วยเช่นกันส่วนเรื่องการแต่งตัวโป๊หรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่าบอกตรงว่าไม่น้อยคนนักที่ชอบการแต่งตัวโป๊เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาได้เวลาไปทำงานทาง organizer ทางลูกค้าจะมีเสื้อผ้ามาให้ใส่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการให้พริตตี้บูธของเราเด่นที่สุดเขาก็พยายามหาชุดโป๊มาให้
เพื่อเรียกแขก
นะคะ ใช่เพื่อเรียกคนมาดูเรียกสื่อเรียกอะไรพวกนั้น
ค่ะ ค่ะใกล้จะหมดเวลาอยากจะถามอีกหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
พริตตี้บางคนโชคร้ายค่ะอยากสวยอยากเด่นอยากเป็นแบบที่เธอเป็นแล้วก็ไปเจอหมอไม่ดีเข้าหน้าปูดหน้าเน่าแก้ไขไม่ได้หมอไม่รับทำทำก็กลับมาไม่เหมือนเดิมเธอมีอะไรจะเป็นอุทาหรณ์เตือนบรรดาพริตตี้รุ่นลูกรุ่นหลานไหมคะเพราะเธอก็เป็นพริตตี้รุ่นแก่มากแล้วนะคะ
อย่ายี่สิบห้าเองค่ะ
เอาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็อยาก
น้อยกว่าฉันสองปีนะคะ
โอเค โอ้ย
มีอะไรเตือนไหมคะ
ก็จะเตือนเรื่องนะคะเรื่องเรื่องความผิดพลาดจากการทำศัลยกรรมส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากหมอจริงนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากหมอเถื่อนหรือคนที่แอบอ้างตัวว่าเป็นหมอหรือเรียกง่ายๆว่าหมอกระเป๋านั่นเองนะคะถึงแม้จะเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรนะคะคนเหล่านี้ไม่มีอำนาจในการฉีดยาให้กับคนไข้นะคะคนที่สามารถฉีดยาได้เท่านั้นก็คือหมอตัวจริงเท่านั้นยกเว้นแต่ในที่ธุรกันดารนะคะที่ธุรกันดารเนี่ยเขาก็คือจะอนุญาตให้ให้พยาบาลเนี่ยสามารถที่จะฉีดยาคนไข้ได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสวยความงามเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีถ้าเราทำไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้หรือแก้ไขได้กลับมาให้ดีเหมือนเดิมไม่ได้เลยนะคะก็เลยอยากจะฝากว่าไม่ว่าจะเป็นพริตตี้หรืออาชีพใดก็ตามนะคะเห็นเพื่อนไปทำไปทำสวยมาไม่ว่าจะเป็นการฉีดการเติมอะไรเข้าไปในหน้าในร่างกายของเราเนี่ยแนะนำว่าต้องดูว่าทำในสถานพยาบาลที่ถูกต้องหรือเปล่าทำกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่า นะคะถ้าเกิดว่าทำทำถูกต้องทุกอย่างเนี่ยเราก็สามารถเชื่อเพื่อนคนนั้นได้ อย่างบางคนพริตตี้บางคนเนี่ยไปฉีดมาปีนึงอุ้ยสวยมากฉีดมาแค่พันเดียวฉีดจมูกหูโด่งเลย ปีนึงยังมันยังไม่เอฟเฟกต์อะไรร้ายแรง ปีที่สองก็ยังมันเพิ่งจะมาเริ่มปีที่สามนะคะดังนั้นอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่พริตตี้เนี่ยตกเป็นเหยื่อของหมอกระเป๋าเยอะเนื่องจากว่าเห็นเพื่อนไปทำมาแล้วสวย ซึ่งมันจะสวยได้แค่ปีสองปีสามปีแรก บางคนจะเห็นผลตอนห้าปีก็มี
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมของถูกของฟรีของดีไม่มีบนโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างสำหรับน้องสาวแสนสวยของเราหญิงแย้ที่สวยด้วยความมานะและเพียรพยายามสวยจริงค่ะอะไรจริงนะคะเพราะว่าทำบุญมาแต่ปางเก่าได้แฟนดีเป็นหมออีกต่างหากก็เลยสมหวังก็ขอยกตัวอย่างนี้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็สมบูรณ์แบบเพียงแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้นนะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเราจะโชคดีแบบหญิงแย้นะคะเอาละหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้คนดังนั่งเคลียร์เคลียร์ได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณหญิงแย้นะคะขอบคุณค่ะลาคุณผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยนะคะไหนดันทรงหน่อยสิคะ